สวัสดีพี่ดำด้วยนะครับผมกับผมต้นว่านเองนะครับเนื่องจากผมเห็นว่าพี่ดำเนี่ยกำลังจะทำ eye tracking challenge ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมเลยได้เตรียมเกมสนุกๆให้พี่ดำเล่นใน challenge นี้ละโดยเกมนั้นก็คือห้ามมองนม เฮ้ยก็บอกว่าอย่ามองกติกาการเล่นเกมนี้ง่ายมากเลยครับเพียงแค่พี่ดำมองตรงไหนของจอก็ได้อย่ามองนมของผมก็พอครับขอให้พี่รอดจนจบคลิปนี้แล้วกันนะครับผมมาเริ่ม ถ้าเดาพี่ดำน่ากำลังจะมองตรงนี้ หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ หรือว่าตรงนี้เอ่ย ฮะผมรู้ว่าพี่ดำเนี่ยน่าจะแอบจ้องตรงไหนแล้ว เอ พี ตรงนั้นทิ้งไว้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมจะต้องขยับ วับ วับ วับมูฮา ยังรอดอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ายังรอดอยู่สงสัยต้องเพิ่มความยากขึ้นมาสักหน่อยละวิชาลับคาถาแยกนมพันล่างเย้ จะหลบได้ป่าวะจะหลบได้ไหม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 ถ้ายังรอดก็ให้มันรู้ไป